สวัสดีค่ะทุกคนบูมสาวใต้อยู่สวีเดนนะคะ ปั่นจักรยานมากับเพื่อนดูค่ะ หันมาทางนี้เราเจออะไร หันช้าๆแย้ม คณะนี้ห้าดาวค่ะ กี่ดาวดีพี่ให้กี่ดาวคณะนี้ โอ้แม่เจ้า ดูค่ะ เยอะมาก มาพี่ เริ่มอันไหนดี เริ่มตรงไหนดี จัด โอ้ยตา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 ยหนึ่งดอกคณะนี้ พี่พี่พี่เดี๋ยวพี่ตัดหัวเลย พี่พี่พี่ตัดเลย อืม ตัดเลย
หืม
เป๊ะใช่ไหม เป๊ะหรือเน่าเป๊ะ <laughs> เน่าพาแวบ <laughs> เอาดอกต่อไป เอาดอกต่อไป โอ้ยดูค่ะหนอนรับประทานแล้ว ดอกนี้โลดไหม โลด เอาวางเรียงสวยๆ ดู ดอกที่สอง เป๊ะโลด โลด ไป ดูค่ะ โอ้ย สุดยอด สุดยอด โลดหนึ่ง ดู อืม สุดยอด
อืมงาม
งามงามงาม
อืม
มีใครเจอเยอะแบบนี้บ้างคณะนี้สุดยอดมากอ่ะ
อันนี้เห็ดแฝด
อันนี้แฝดอีกแล้วโอ้ยเห็ดผึ้งหัวส้ม
สามดอก
ที่ สามดอกดูเพื่อนๆ ที่มันแห้งแบบนี้เพราะวันนี้มัน <laughs> ที่มันแห้งแบบนี้เพราะว่าไอ้นั่นไง วันนี้มันไม่ มันมีแดดอะเนาะ มันมีแดดเน่าแล้วเรียบร้อย
นี่เน่า
มาค่ะตรงนี้ มาต่อมาต่อกัน คณะนี้สุดยอดมาก โลด วันนี้ฝนมาเออไม่มีฝนไงมีแดดมันโดนแดด
เน่า
เน่าวันนั้น
อืม
โอ้ยคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์นะคะ สวยมาก สุดยอดมากอะ ดูค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดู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  นั่งเก็บเหมือนปลูกไว้ที่บ้านอะ <laughs> เหมือนปลูกไว้อะ นี่นี่ดูค่ะ นั่งเก็บเหมือนปลูกไว้เลยอะ สุดมากอะ สุดสุดสุด
นี่ไม่เอา
แก่ใช่ไหม
อืม
โอ้ยดูเพื่อนๆ สุดมากอีกสามดอก นี่นี่นี่ คลิปนี้เร็วแต่คุณภาพมาก โอ้ยดอกนี้สวย สวย อีกสองดอก นู่นสามดอก คนเก็บเห็ดเก็บเร็วมากอ่ะ ปุ๊บปั๊บฟับเลยนะ
รีบไง
อืม จะไปต่อค่ะ
ตะมุตะมิ
อืมหัวขาด
หัวขาด
โอ้ยสุดยอด มีอีกไหม
ไปรวมไปรวม
นี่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  สวยมากเพื่อนๆดู โอ้ยสวยสวยสวย คลิปนี้สั้นมากนะ แต่คุณภาพเพื่อนๆ ดูค่ะ โอ้ยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ดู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 คณะนี้ก็ได้เยอะแล้วค่ะ ไปโต๊ะไปโต๊ะไปโต๊ะค่ะค่ะเห็ดผึ้งหัวส้มมาต่อกันดู โอ้ยอยู่อยู่อยู่ดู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 ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูทุกนั่นสองตรงนู้นอีกดอกหนึ่ง นี่ มีอีกเหรอ โอ้ยตรงนู้นก็มีนะเพื่อนๆนะ แต่ว่ามันในนั่นแล้ว โอ้ยนี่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  นี่นี่นี่อีกสองดอกเห็ดผึ้งแต่ว่ามันเน่าแล้ว ฮะมีอีกเหรอ
โอ้ยนี่เน่า
โอ้ยนู่นนู่นนู่นตะมุตะมิ
นี่นี่นี่
ตายกันมันนี่ตายพี่น้องโอ้ ลุยเม็ด เอาเริ่มตรงนี้เลยเรา
เดี๋ยวก่อนพี่แป๊บนึง
ใช่ไหม นู่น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  มีอีกไหม
นี่มาดู มา
ตายโหงอะ ตายค่ะนั่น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 ไงสองดอกพี่ <laughs> นี่ พี่
มีทั้งแปลงอ่ะพี่ว่า
โอ้ว่ะ
อืม
ทำไมมันเยอะแบบนี้อ่ะ
เอานี่ก่อนแล้วค่อยค่อยเดินดูใหม่
เอาเดินนี่ก่อนจัดเลย นี่ โอ้ยมันเยอะแบบนี้
ตัดเลยค่ะ
ดูค่ะ สวย
อืม
อู้วันนี้ได้แต่ดอกแบบดอกเห็ดผึ้งหัวส้ม
นี่ อืมก็จะเยอะ มีเน่าเดิน
เน่าอ่ะ
อืม
เน่าแบบนั้นเรียบร้อย
อืม
มีไหม ไปค่ะ มีอีกไหม มานี่ เพื่อนไปหาอยู่ค่ะ เดี๋ยวบุมถอนเลยแล้วกัน ถอนตรงนี้เลยเดี๋ยวให้เพื่อนไปตัดขาตรงนู้นเลย นี่ อืม อืม โอเค นี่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 เพื่อนเพื่อน มา ไปค่ะ เยอะมากเห็ดผึ้งหัวส้มวันนี้ตาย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 แต่ขนาดนั้นเลยเดี๋ยวบุ้งก็ไม่เคยเห็นอะไรบูมอยู่เลย นี่นี่นี่ เยอะเยอะเยอะ มีอีกเหรอ แข็งเลยโอเคเดี๋ยวตามไปเอาไว้ เมื่อเพื่อนเห็นเนี่ยเก็บเลยไหม เอามีอีกโอ้ย
นี่ดูนะ
ตาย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 
นี่ดู
เห็ดอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่อ่ะพี่เห็ดอะไรไม่รู้
ฮะ นี่ไข่วัน
โอ้ยไข่ยุหวาน
นี่
อ่าอ่าอ่า
ถือไว้ก่อนมานี่
ถือไว้เต็มมือแล้วว่ะ
วางไว้ตรงนี้
นี่นี่นี่เพื่อนเพื่อน โอ้แม่เจ้า
อืม
ตัดขาเลย
มีด้วย
เยอะจัด เยอะมาก yes สวยสวย เอานี่ด้วยนี่
อือฮึ
เน่าแล้วนะ โอ้เห็ดผึ้งขาลายเยอะมากเห็ดผึ้งหัวส้ม เน่าทิ้งเลย
อืม
อ่ะ เน่า เน่าไหม เรียบร้อย
อืม
มันอร่อยเพื่อนๆเห็นไหม นุ่นเน่าห้วย
อืม อืม
สวย
อืม
สวยไป
หมดแล้วเหรอ
มีอีก
นี่อะไรเนี่ย ไข่วันนะเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอ
แต่แก ดูก่อน
ดูดูดู
ไข่
มาดู โอ้ยใหญ่มาก แกเหรอ โอ้ยแต่ขาเบ้อเร่อเลยดู อืม แกใช่ไหม
แก อืม
แกเน่าแล้ว ไปไปไป ทำไมเห็ด
นี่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 
อย่าง
ไข่วัน
โอ้ยโอ้ยทำไมมันเยอะแบบนี้ตรงนี้ ตายตายเยอะมากเพื่อนๆดู ตายกับวันนี้ลุยเม็ดวันนี้โชคดีอย่างแรงเลย มุมห้าเองกันตื่นเต้นพี่น้องเออพี่น้องช่วยช่วยช่วย ไป ห้าเองกันตื่นเต้น
เขาเก็บหมดแล้วเหรอ
นู่นนู่นนู่นยังไม่เก็บเลยพี่
อ๋อพี่พี่หนูเขาเก็บนี่นี่มานี่ก่อน
นี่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  นี่คณะมีอยู่คณะ เยอะเพื่อนเพื่อนเอออันนี้ โอ้ย มันเก็บกันมันมันเลย
อืม เป็นไอ้นี่ มันลา หืม
ลา
โอ้ยมันเน่า
เรียบร้อย อืม ได้ได้แมป สวย แค่ห้านาทีหกนาทีเพื่อนๆเลยนะโอ้ยสวยหลานนี่ไป
อืม
มาโตแมป นี่นี่นี่ดอกนี้สวยไหมเพื่อนๆนี่นี่นี่ โอ้ยงามอย่างแรง งามอย่างเร่ง เก็บปุ๋ยนี่นี่โอ้ยเพื่อนๆเลยตั้งงาม นี่มีอีกนี่ ช่วยช่วยเลยมา โอ้ยตายตายตาย มัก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  ไม่ใช่เล่งเล่นเนี่ยมักอย่างเร่งเลย สุดยอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเพื่อนๆนะ คนใต้ก็เก็บเอ็ดปินนะ เก็บเอ็ดปินแต่ไม่ชำนาญต่อใดการซับกันเลยโอ้ยสุดยอด
อืม
นู่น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 มีอีกมีอีก นู่นนู่นนู่นนี่ดอกนะ ดอกนี้อีกหนึ่งดอก สองดอก นั่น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  สวย ดอกนั้นน่ะได้ไหมพี่
ได้
เนี่ยเหี่ยวแล้วแต่ว่า
เออเฮียงเน่า
นู่นเน่าแล้วค่ะ เน่าแล้วเน่าเหม็นเนาะเห็ดเนี่ย
อืม ไปจุกนั้นดีดีได้ไข่อยู่วันนึง
อืม
สองดอกสามดอก
ไปค่ะ